ครับนี่ครับ วันนี้เราก็มาชมเข็มกลัดติดหน้าอกของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ เป็นวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งของวัดบางพระครับ ครับ เข็มกลัดชิ้นเนี้ยด้านหลังเนี่ยก็จะมียันต์แปดทิศอยู่ครับ แล้วก็จะมีภาพของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยอยู่ตรงกลางยันต์แปดทิศ แปดทิศครับ ในปัจจุบันเนี่ยเข็มกลัดชิ้นเนี้ยถ้ามีงานไหว้ครูต่างๆเนี่ยผมก็จะติดตัวไปด้วยครับ เนื่องจากว่าเป็นสิริมงคลดีครับ ครับ เป็นที่ระลึกครับ ของวัดบางพระอีกชิ้นหนึ่งครับ ที่น่าเก็บสะสมครับ ปัจจุบันเนี่ยวัดบางพระเนี่ยก็เจริญมากมากไปกว่าเก่ามากมายครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ ครับ ในปัจจุบันเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาของหลวงเปิ่นเนี่ยนับวันเนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ ครับ วัดเจริญมากครับเดี๋ยวนี้ครับ ครับ เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆนะครับ ครับ ภาพขยายครับ เข็มกลัดติดหน้าอก ด้านหลังยันต์แปดทิศครับ ครับ ภาพขยายครับ ยังพอหาเช่าบูชาได้นะครับสำหรับเข็มกลัดรุ่นนี้ครับ ลองเข้าไปพิมพ์เข้ากลุ่มเฟซบุ๊กของกลุ่มลูกศิษย์ของหลวงเปิ่นวัดบางพระดูนะครับ ก็จะมีให้เช่าครับ สำหรับผมไม่มีนะครับ ครับ ขนาดกำลังดีครับ ไม่ใหญ่และเล็กเกินไปครับ รุ่นนี้ทำได้สวยงามมากครับสำหรับเข็มกลัดติดหน้าอกครับ ครับ ภาพขยายครับ เก็บเป็นที่ระลึกได้ครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงเปิ่นวัดบางพระครับ ครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเข็มกลัดอยู่ครับ สภาพเดิมๆครับ ครับ สภาพเดิมๆ ครับ สำหรับคนที่ชอบวัตถุมงคลของหลวงเปิ่นเนี่ยห้ามพลาดนะครับ ครับ รอครู่นะครับ ที่แสงสะท้อนหน่อยครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยนำเอาเข็มกลัดของหลวงเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมเอามาให้เพื่อนและพี่ๆชาวพี่น้องวัดบางพระชม หวังว่าเพื่อนๆและพี่ๆคงชอบนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ